สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักบอนสีทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะมาถ่าย ให้ดูกลางแดดกันเลย แต่บอนสี บอนสีทั้งหมดนี่จะอยู่ในร่ม แต่ย่าจะมีบอนสีที่แบบว่าอยู่อยู่กลางแดดมาอวดเพื่อนๆ ย่าเห็นแล้วมันสะดุดตาสวย สีสวยมาก เดี๋ยวย่าจะให้ไปดู ถ่ายกันกลางแดดเลยทีเดียว <laughs> เห็นหรือยัง เห็นหรือยังคะ สีน้องสวยมาก สีสวยจริงๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แดดร้อย สีสวยสีแจ่ม ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าบอนสีเงาะถอดรูปจะสีสวยขนาดนี้ น้องสวยมาก สวยไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ลงทุนมานั่งตากแดดถ่าย <laughs> นั่งถ่ายตากแดดถ่ายกันเลยทีเดียว <laughs> น้องสีสวยสวยจริงๆ ดูสิคะ มันวาว สีสวยมาก <coughs> น้องก็เป็นพุ่มสวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ